สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสิบห้านาทีแล้วนะคะทุกคน พี่ว่าพี่จะเดินไป ไอ้ดูน้องเป็ดของเราซะหน่อย แต่ว่าพอมาตรงนี้พี่ก็เลยมาเจอนี่ค่ะ เพราะว่าเขา ไอเอาเก้าอี้กับโต๊ะมาทิ้งเนาะทุกคนก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ก็ฝรั่งเขาก็แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเขาจัดบ้านใหม่หรืออะไรใหม่ เขาก็จะทิ้งของเก่าค่ะทุกคน ของเก่าของเขานะคะ แต่อาจจะเป็นของใหม่ของเราก็ได้นะคะ ทุกคน แต่ตอนที่พี่ขับรถเข้ามาพี่เห็นโต๊ะ อยู่ใบเอใบหนึ่งอะค่ะ แต่ตอนนี้มานี่หายแล้วค่ะทุกคน เราหันไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ FC เขาเขียนป้ายตอนที่พี่มานะ ก็มีโต๊ะอยู่ตรงนี้อันหนึ่งค่ะ โต๊ะสำหรับ สำหรับที่นั่งกินกาแฟเนาะกับไอ้เก้าอี้สองคู่นี้ก็ดูค่ะ ยังไม่เอี่ยมเลยค่ะ เขาก็เอามา แล้วมาวางไว้เผื่อมีใครจะเอานะคะ นี่ค่ะ เขาก็เขียนป้ายว่าของฟรีค่ะ FC แต่ว่าตอนที่พี่ขับรถมาพี่เห็นโต๊ะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้โต๊ะหายไปค่ะ แล้วก็เหลือแต่เก้าอี้ค่ะ FC ดูสิคะว่าฝรั่งเขาเนี่ยก็ใบหนึ่งนี่ไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ ยิ่งมามาปักแบบนี้นะปักลายแบบนี้นะคะ FC ไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ คุณ FC ที่อยู่ต่างประเทศคุณรู้ดีค่ะนี่ แล้วเก้าอี้รุ่นแบบนี้นะคะ ทรงแบบนี้นี่ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ เขาก็ไม่ใช้แล้วเขาก็เอามาทิ้งอย่างนี้เลยค่ะบ้านฝรั่งเนาะไม่เหมือนเราแล้วก็มีทางนี้ค่ะทุกคนนี่ เขาอาจจะกระเป๋านี่ก็ยังใหม่ๆนะคะ อาจจะซื้อแค่ครั้งเดียว หรือไม่ก็ซื้อมาแล้วแต่ว่า เธอก็แค่เดินทางไปแค่ครั้งเดียวนะคะ FC แล้วก็ไม่เดินทางอีกแล้วหรือว่าแก่แล้วเนาะก็ไม่ได้เดินทางไปไหนก็จะเอามาวางทิ้งอย่างนี้เลยค่ะ FC ดูค่ะ ยังใหม่ๆเลยค่ะ FC แต่ว่ากระเป๋าเดินทางพี่ก็มีเยอะแล้วเนาะพี่ก็ไม่อยากจะได้แล้วค่ะ เพราะว่านี่ก็อย่างดีเลยนะคะ กระเป๋าอะกระเป๋าเดินทางเห็นไหมคะ นี่ก็ยังใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย นะคะ นี่คือบ้านฝรั่งค่ะ FC นี่เราก็สามารถที่จะเปิดดูได้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า ฟรีค่ะ เอาไปเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะได้เนาะพวกเขาจะ กำจัดออกจากบ้านละบ้านเขาเนาะทุกคน เพราะว่าเขาไม่เก็บเอาไว้เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราอีโอ้โหยังของดีอย่างนี้นะไม่มีอะไรสึกหรอเลยค่ะทุกคน ก็แค่เขาไม่ไม่ได้ใช้แล้วเนาะเขาก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนาะทุกคนเขาก็จะเอามาวางไว้อย่างนี้เลยค่ะเผื่อใครจะ เอาไปใช้ได้เนาะก็มาเอาไปเนาะทุกคน นี่ค่ะ ยังใหม่ๆเลยค่ะ FC นี่ค่ะ นี่คือฝรั่งค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ชอบอะไรแล้วเขาก็ทิ้งเลยค่ะ เขาไม่ได้มาเสียดายอะไรนะคะ ไม่เหมือนเราดีกว่ามารกบ้านเขาค่ะ fc นะคะ แต่ตอนที่พี่มานี่พี่เห็น <laughs> โต๊ะอยู่ตรงนี้ แต่นี่โต๊ะหายไปแล้ว เพราะว่าอาจจะมีคนที่เอาไปใช้งานเนาะเหลือแต่เก้าอี้ค่ะ เพราะว่านี่สำหรับเก้าอี้นั่งสองคนเนาะ บางคนเขาก็จะต้องการประมาณหกถึงแปดเนาะเผื่อแขกมาเนาะถ้ามีหกถึงแปดนี่ก็คือเก้าอี้หกถึงแปดแล้วเอ้ยเขาก็จะมาเอาไปเพราะว่าอย่างน้อยก็ส่วนมากฝรั่งก็จะมีแขกประมาณหกคนถึงแปดคนนะคะ fc หรือถ้าจะเพิ่มหน่อยเขาก็หาเก้าอี้เพิ่ม แต่ถ้าเป็นชุดของเขาก็คือหกถึงแปดค่ะเนาะอันนี้ก็แค่สองคนเนาะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ fc กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ bye